สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของผมนะครับ สอนทำเค้กช็อกโกแลต Molten Lava Cake นะครับ ก็จะเป็นเค้กช็อกโกแลตที่เวลาเราผ่าออกมาแล้วมันก็จะมี น้ำลาวาช็อกโกแลตไหลออกมานะครับ เมนูที่ใช้ทำขายที่ร้านอยู่แล้วนะครับ เอาออกมาจากตู้เย็นใหม่ๆ ผ่าออกมาตัวลาวาก็ยังไหลเยิ้มโดยไม่ต้องเอาไปอุ่น ไปติดตามดูได้เลยครับ เราเริ่มด้วยการเตรียมน้ำมันแป้งนะครับสำหรับทาพิมพ์เค้กของเรานะครับ ก็จะเป็นส่วนผสมของแป้งเค้กกับน้ำมันพืชนะครับ ทาให้ทั่วเลยครับ เสร็จแล้วพักไว้นะครับ แล้วก็ไปวอร์มเตาตั้งไว้ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศานะครับ ไฟบนล่าง ทีนี้เราก็มาเตรียมตัว ส่วนผสมแป้งกันนะครับ ก็จะมีแป้งเค้ก ผงโกโก้นะครับ ผงฟู เกลือนะครับ ร่อนทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีครับ จากนั้นนะครับก็มาแยกไข่แดงไข่ขาวนะครับ ตามขั้นตอนของการทำชิฟฟ่อนเค้กนะครับ ไข่ขาวก็จะเอาไปตีกับน้ำตาลนะครับ เป็นเมอแรง ส่วนไข่แดงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกับส่วนผสมของเหลวนะครับ ในสูตรนี้นะครับ ผมใช้ไข่ ไก่เบอร์สองนะครับ หกฟองครับ นำไข่แดงที่แยกไว้แล้วนะครับ มาเตรียมส่วนผสมของของเหลวนะครับ ซึ่งก็มีนมสดนะครับ ผงกาแฟ น้ำมันพืช แล้วก็กลิ่นวานิลานะครับ ก็เอาส่วนผสมทั้งหมดนะครับ เทลงในอ่างผสมแล้วก็คนให้เข้ากันครับ ต่อไปนะครับเราจะตีเมอแรงนะครับ เอาไข่ขาวมาตีกับน้ำตาลนะครับ ในสูตรของผมนี่ก็จะใช้ตัว cream of tartar ด้วยนะครับ เพื่อช่วยให้ ไข่ขาวที่เราตีเนี่ยขึ้นเร็วแล้วก็คงตัวได้นานนะครับ สำหรับเครื่อง KitchenAid ที่ใช้เนี่ยผมเปิดที่เบอร์สี่นะครับ ก็ความเร็วกลางค่อนข้างต่ำนะครับ ตีด้วยตะกร้อนะครับ น้ำตาลแบ่งใส่ประมาณสามครั้งนะครับ ตีไปเรื่อยๆจนได้เป็นเนื้อครีมนะครับ ทีนี้ในระหว่างที่ตีไข่ขาวเราก็มาเตรียมตัว ส่วนผสมเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นตัว ส่วนผสมของเหลวกับตัว แป้งเค้กที่เราร่อนไว้นะครับ ก็เอามาผสมรวมกันเลย ส่วนผสมที่ได้นะครับ ก็จะมีความข้น หนืดคล้ายๆนมข้นหวานครับ แล้วก็ตัวเมอแรงของเราถ้าได้ที่แล้วเนี่ยก็จะมีลักษณะ เนียนข้นเป็นครีมนะครับ สังเกตด้วยการดึงตะกร้อขึ้นมาก็จะตั้งยอดอ่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็ตักเมอแรงของเราใส่ลงในอ่างผสมนะครับ เริ่มจากน้อยๆก่อนนะครับ ก็ค่อยๆคน ตะล่อมเบามือนะครับ ใช้ตะกร้อค่อยๆตะล่อมนะครับ พอเนื้อเริ่มที่จะเข้ากันดีนะครับ ก็ทยอยใส่ตัวเมอแรง นะครับ แบ่งเป็นส่วนๆใส่ค่อยๆใส่นะครับ ตะล่อมอย่างเบามือนะครับ จากนั้นนะครับก็ตักตัวส่วนผสมของเค้กนะครับ ลงในพิมพ์โดมของเรานะครับ ก็ ปริมาณที่ใส่นะครับ ก็จะให้เหลือพื้นที่ที่ขอบของพิมพ์เนี่ยประมาณ หนึ่งเซนนะครับ จากนั้นนำเข้าเตาอบนะครับ สูตรนี้ก็จะใช้วิธีการอบแบบรองน้ำนะครับ เราก็จะเท น้ำลงไปที่ถาด ด้วยนะครับ ระยะเวลาในการอบก็จะประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ จากนั้นก็ทิ้งไว้ในเตาอีกประมาณ สิบ นาทีนะครับ ก่อนที่จะยกขนมออกมาจากเตาครับ พอเค้กสุกนะครับ ก็คว่ำบนตะแกรงนะครับ ไม่ต้องรอนานนะครับ แค่พิมพ์อุ่นๆก็ถอดพิมพ์ออกได้เลยนะครับ ไม่อย่างนั้นไอน้ำที่ระอุอยู่ข้างในนะครับ จะทำให้เค้กเราแฉะแล้วก็ถอดพิมพ์ยากครับ หลังจากเค้กเย็นแล้วนะครับ เราก็จะมาตัดก็มีสามส่วนนะครับ ส่วนฐานก็ตัดออกมาประมาณหนึ่งเซนนะครับ ส่วนฝาโดมเนี่ยเราก็จะตัดหนึ่งเซนเหมือนกันนะครับ ฝาออก ส่วนเนื้อตรงกลางนะครับ ผมจะใช้หัวบีบขนาดประมาณหนึ่งนิ้วเนี่ยนะครับ กดเจาะเอาเนื้อตรงกลางของเนื้อเค้กออกนะครับ ตัวซอสช็อกโกแลตที่เราใช้นะครับ ก็ได้มาจากการทำ pastry cream นะครับ ซึ่งผมมีคลิปแยกอีกตัวหนึ่งทำ pastry cream ในหลายๆรสชาตินะครับ ทีนี้ให้เอาซอสช็อกโกแลตนะครับ มา ทำการทาที่ตัว โดมเค้กของเรานะครับ ก็ทาในสองส่วน ส่วนแรกคือส่วนฐานนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนตัว ตัวตรงกลางนะครับ ที่มีที่เราเจาะเนื้อเค้กออกไปนะครับ ตัวตรงกลางเนี่ยเราจะทาที่ด้านล่างนะครับ ที่จะเอาไปประกบกับตัวส่วนฐานนะครับ แล้วก็ทาด้านในด้วยนะครับ อันนี้เทคนิคนี้ก็จะช่วยให้ตัว ตัวเค้กติดกันดี แล้วก็ตัว ลาวาเนี่ยจะไม่ถูกเนื้อเค้กดูดซึมเข้าไปจนหมดนะครับ ทีนี้มาถึงตัว ลาวานะครับ ทำจากซอสช็อกโกแลตของเราหนึ่งส่วน และก็วิปปิ้งครีมอีกหนึ่งส่วนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็นำไปอุ่นไมโครเวฟนะครับ ให้ ละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ก็จะได้นำซอสลาวาสำหรับการเทลงไปในตัว Domecake ครับ เทลาวาจนเต็มนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ จะสังเกตว่าแม้ว่าน้ำลาวาของเราจะเหลวนะครับ แต่ว่าด้วยเทคนิคที่เราทำเนี่ย ก็จะทำให้ไม่มี ซอสลาวาไหลซึม รั่วออกมาจากตัวเค้กของเราเลยนะครับ มาถึงขั้นตอนของการตกแต่งนะครับ ก็ให้นำเค้กเนี่ยไปแช่เย็นไว้สักหน่อยนะครับ ส่วนตัวซอสก็เอาไปอุ่นให้เหลวขึ้นนะครับ ทีนี้เวลาเรามาราดเนี่ย ความเย็นของตัวเค้กเนี่ยจะทำให้น้ำซอสเนี่ย หนืดขึ้นแล้วก็จะไหลลงช้านะครับ ไม่ไหลลงเร็วเกินไป ทำให้การย้อยของตัวซอสช็อกโกแลตก็จะสวยงามครับ เพิ่มความอร่อยของขนมเรานะครับ ด้วยการโรยอัลมอนด์อบนะครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แต่ถ้าต้องการความสวยงามหรูหรานะครับ ผมก็จะโรยผงทอง แล้วก็มีการปัก ใบโรสแมรี่นะครับ เป็นอันเสร็จครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับช็อกโกแลต Molten Lava Cake สูตรนี้นะครับ สูตรที่ประยุกต์มาเพื่อให้เหมาะกับร้านเค้กร้านเบเกอรี่นะครับ แม้ว่าจะแช่เย็นลาวาของเราก็ยังไหลเยิ้มครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของผมด้วยนะครับ ไว้ติดตามคลิปหน้าแล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ